แต่ทำเอง
โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ
ไกลเกิน
กว้างมากเลยนะเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้นะ
<coughs> ได้อยู่ เราต้องเสียค่าเข้านะครับ คนไทย20 บาท
ห้องน้ำมีไหมคะ
อันนี้ครับ
ล็อกนี้เหรอคะ
ทานไหมเอาไม่เสียตังค์ อ๋อขอบคุณครับ <laughs>
ล็อกนี้เหรอคะ
พอดีเห็นป้ายไงครับก็เลยเนี่ย
วันนี้ยังฟรีอยู่ไง
อ๋อ
ไม่ฟรีละ
ตรงนี้ไม่ฟรีอะโอเคแสดงว่าเรามาถูกวัน
ไม่ปีใหม่
โอเค ไปขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปคนนี้เข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ
ลองไม่ฟรีดู
ฮะ
แต่จะไปนั่งดมขี้ตัวเอง
<laughs> ซ้ายละห้องน้ำ
ข้างใน จะเข้าไปดูก็
น่าจะเหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนะผมว่า
มันเป็นตู้ นี่
เราขอ อนุญาตเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่กำแพงอ๋อนี่กำแพง
ไหนเนี่ย สภาพประตูเมืองสะพาน เมืองกำแพงโบราณอ๋อนี่ไงตรงเมืองกำแพงที่ผมบอกอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ครับสมัยก่อนก็น่าจะเนี่ยประมาณนี้ครับ เป็นภาพแบบ เก่า กี่ปีวะเนี่ยเขาได้บอกอะไร
1906
1906
ราชการตั้งแต่
2นี่ไง
รัชกาลที่5
2449ใช่ปะ
ใช่
โอ้โหนี่นะครับ เก่าแก่มากแต่ละภาพ โอเค ไปครับ แล้วก็ได้มา
ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว เขากลับบ้านหมดแล้ว เขากลับบ้านหมดแล้วไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว
ใช่
แต่เรามีแต่เราพอแล้ว
เราได้มาใช้บริการห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ก่อนเป็นป่าไงดูในรูปฮะ
ใช่ครับ
เป็นป่ากับกำแพงแล้วก็สะพานแค่นั้นแหละแล้วที่เหลือเป็นป่าหมดเลย
อันนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นไม้นี้น่าจะอยู่มา หลายร้อยปีเหมือนกันมั้งนี่ดูแล้วเนี่ย เนาะ ดูดิใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางเข้าไปข้างในกัน นี่นะพอฝั่งทางซ้ายมือของเรามันก็จะเป็นกำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองยาวเลย นะฮะฝั่งนู้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ที่ว่าผมถ่ายให้ดูเมื่อก่อนนี่จะเป็นแบบ เป็นป่านะพี่เนาะ
ตรงสะพานมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ปะ
ใช่ตรงสะพานมันจะมีสะพาน
เราขึ้นไปตรงนู้นได้ไหม
ได้เขาให้ขึ้นไปในตรงไหน
เนี่ยนะไปสะพานไปกำแพงฝั่งนู้น
มันจอดรถได้ไหมล่ะ
มันต้องข้ามถนนไปดิคือแบบมันล่มลื่นมากเลยนะครับ นี่นะให้ดูต้นไม้นี่ต้นอะไรเดเวสรู้ไหม กัมปูเหรอ
ไม่ใช่
ต้นอะไรเนี่ย
กำปูใบไม้มันต้องอีกแบบนึง
จริงเหรอเออนั่นมั้ง
ป่าทิ้ง
โล่งๆเลย นี่ เดี๋ยวพาไปชมต้นไทร
น้ำ มันแห้งแล้งแล้ว
จมเลยเนี่ย
เป็นต้นที่รากยาวที่สุดในโลกต้นไทร
ดูดิ น่าจะขุดใต้ดินเลยมั้งนี่
ตีดูรากของนู่น รากนู่นไปทางไหนต้น
นั่นแหละ สุดยอดมาก
อ๋อสมัยก่อนรูปแต่ก่อนเป็นนี่เลยทุกวันนี้บอก ทุกวันนี้เหลือแต่เจดีย์อย่างเดียว
พระ วัดพระธาตุนะฮะรูปแบบสันนิษฐานอ๋อสันนิษฐานสมมติฐานเอา เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นกำแพงเมือง สี่เหลี่ยมเนี่ยครับฝั่งนี้เนี่ย กำแพงเมืองสี่เหลี่ยม เลขหนึ่งเลขเนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละ สี่เมื่อก่อนก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ โอเค
น่าจะเป็นอันนี้ แล้วก็ ยาวมาข้างหน้า เรือนี้เป็นอันนี้ อันนี้เป็นอันนี้ทางนั้น
ไหนนี่นะ
แล้วนี่จะเป็นอันนี้
อัน
อันนี้ก็คืออันนี้
นี้คืออันนี้
แล้วก็อันนี้ยาวไปนู่นข้างหน้า
อ๋อที่ว่ายาวไปข้างหน้าฝั่งนั้น
แล้วก็มีอันนี้สองอันตรงนี้มีอันนี้
อันนี้รูปข้างๆ แต่บันไดชันมากเลย มาจากที่ไหนกันเนี่ย ฮะ
อันนี้ จังหวัด
อยู่กำแพงเพชรเหรอ
ขานุ
ขานุ อ๋อ ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ลองตกบันไดนะเนี่ยเดินดีๆ ศาลหลักเมืองอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องลองเปิด GPS ดู ไปศาลหลักเมืองใช่ไหม นะเดี๋ยวเราก็จะเดินไป แล้วเราก็จะไปศาลหลักเมืองนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เรามาเยี่ยมเยือน จังหวัดกำแพงเพชร เราต้องไปไหว้
ไม่ใช่ว่า
สักการะ
มีโอกาสบ่อยนะ
ใช่ ในรอบปีเลยเนี่ยได้มาครั้งหนึ่งนี่เราต้องไปกราบไหว้หน่อยนะครับผมนะฮะขอพร
ไม่ใช่ในรอบปีรอบ
สิริมงคล
2 3 4 ปีเลย เป็นไงอาจารย์
ถ้าเราเดินกลับถึงในศาลหลัง
ไหน
ตรงไหน
คนอยู่ตรงนี้ นี่แหละ
ที่เขาจุดพลุเมื่อกี้บอก
ใช่
แน่นอนเลย
ที่เขาจุดพลุเมื่อกี้เราจะขี่รถไปจอดนู้นไหมล่ะ
เออขี่รถไปจอดดีกว่า
จอดตรงที่ เขา
จะได้ไม่ต้องเดินวนกลับอีก
นี่ไง เราเดินมาจากนี่เมื่อกี้มาถึงนี่นะ
จบแล้ว <laughs> เดินไปเกือบถึงแล้วกันเมื่อกี้
ใช่ ถ้าเปิดกี่ไว้ตั้งแต่แรกก็ได้เดินไปต่อแล้ว
โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ